บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการ เอ่อ เป็นสระตันวีนหรือว่ากัสฟัตฮะตัยน์กัสรอตัยฎอมมะตัยก็คือสระฟัตฮะสองตัว กัสรอสองตัว ฎอมมะสองตัว นะฮะ ก็เริ่มฝึกจากการเขียนไปพร้อมๆกันเลย อ่านะฮะ อลิฟลากตรงมา เอาบา มาคือบาเริ่มจากขวามีจุด ตัวตา สองจุด ตัวซา สามจุด ตัวจีม จุดตรงกลาง ตัวฮา ตัวคอ ตัว ตัวดาล ตัวซาล ตัว ตัวรอ ตัวซาย จุดนะฮะ ตัวซีน ตัวชีน สามจุด ตัวซอด ตัวดอด ตัวตอ ตัวไอน์ ตัวซอก่อนตัวซอแล้วก็ตัวไอน์ ตัวไกน ตัว ฟา กอฟ กาฟ ลาม มีม นูน วาว ฮา ลามอะลิฟ ฮัมซะห์ ยา อ่า ทีนี้เราก็มาเรียนรู้สระนะฮะ อ่าสระ สระที่บอกไปก็คือ ตันวีนะฮะก็จะมีฟัตฮะสองอัน อ่ากัสรอสองอัน ดอมมะ สองอันเวลาเขาเขียนดอมมะเนี่ยเขาก็จะเขียนอย่างนี้ก่อน เป็นกลับหัวกันก่อน มันก็จะมีอย่างอื่นอีกเดี๋ยวค่อยเราเรียนต่อไป อ่า เนี่ยบนนะฮะบนกับบนอันนี้คือล่างกัสรอจะอยู่ล่างเส้นอ่า ทีนี้นะฮะ ก็จะกลับมา ตั้งตรงนะฮะตั้งตรงก่อน ทีนี้ก็มาดูว่า เอ่อ <coughs> ตันวีเนี่ยมันมีค่าเท่ากับอะไร เราเอาตัวบาร์ก่อนเลยนะฮะสมมุติตัวบาร์ บาร์ บาร์นะฮะถ้ามันจะมีตันวีน คือ อันนี้ผิดอันนี้ผิดคือแค่เขียนตัวบาธรรมดา แล้วก็ใส่ มันจะอ่านว่าบัน บันตันวีตัวนี้นะฮะ มันเป็น รูปของมันก็คือ บอบา แล้วก็นูนอ่า บาฟัตฮะแล้วก็นูน อ่าแสดงว่าไอขีดตัวนี้เนี่ยมันแทนมาจากตัวนี้ นูนมีสุกูลไหนนูนฮะไอ้นูนอยู่นี่อ่า นูนก็คือนอนหนูไง บอใบไม้ อ่าแล้วก็ฟัตฮะเจอกับนูน บอบาฟัตฮะเจอกับนูนเอาว่าบัน เอาว่าบันนะฮะอ่าทีนี้เราก็ใช้ตัวอื่นมาเลย ก็คือเขียนเหมือนกัน เขียนมันก็เลยสองตัวไปเลย แต่ทีนี้ผมจะไม่เขียนนะฮะ อืม บา ฟัตฮะไตบัน ตาฟัตฮะไตตัน ซาฟัตฮะไตซัน ยีมฟัตฮะไตยันฮาฟัตฮะไตฮันคอฟัตฮะไตคอน ดาลฟัตฮะไตดัน ซาล ฟัตฮะไตซัน รอ ฟัตฮะไตรอนอ่ารอเป็นเสียงหนานะฮะ จะไม่อ่านว่ารัน จะอ่านว่ารอนเพราะมันสะกดด้วยสระออ่ารอฟัตฮะไตรอน เหมือนตอนที่คลิปที่แล้วที่เราพูดถึงรอฟัตฮะรออ่ารอฟัตฮะไตรอน ซายฟัตฮะไตซัน ซีนอ่าเดี๋ยวผมจะ จะจะจะขีดเส้นใต้ที่มันเป็นอักษรเสียงหนานะฮะตัวรอก่อนเลยแล้วก็ตัวคอ ตัวคอเนี่ย คอฟัตฮะไตคอนนะฮะคอนไม่ไม่คันนะฮะต้องคอน อ่าตัวซายฟัตฮะไตซันซีนฟัตฮะไตซันชีนฟัตฮะไตชันซอดอ่าซอดเป็นอักษรเสียงหนา ซอดฟัตฮะไต ซอน ฎอดฟัตฮะไตดอนตอฟัตฮะไตตอน ซอ หนาหมดเลย ซอฟัตฮะไตซอน ไอน์ฟัตฮะไตอัน ตัวเกนมีจุดนะฮะตัวเกน อ่าเกนก็เป็น กอฟัตฮะไตกอนอ่ากอนนะไม่กันกอน ฟาฟัตฮะไตฟันกอฟ ฟัตฮะไตกอนอ่ากอน กาฟฟัตฮะไตกันลามฟัตฮะไตลัน มีมฟัตฮะไตมัน นูนฟัตฮะไตนันวาวฟัตฮะไตวัน ฮาฟัตฮะไตฮัน ไปที่ฮัมซะฮะ ฮัมซะฟัตฮะไตอัน ยาฟัตฮะไตยัน อ่าต่อมานะฮะ ฟัตฮะตัยมันมี มันมี มันมีอย่างนี้นะฮะฟัตฮะตัย ฟัตฮะตัยมันก็เป็นตัวนอหนู มีอักษรปริศนาที่เราจะเอามาเข้าหน้ามัน แล้วก็นอหนูลงท้าย แล้วก็ไม้หานอากาศ หรือ สระออนนะฮะสระออน คอน คอนเขียน สระออน คอคอ ฟัตฮะตัยคอนอ่าเห็นไหมฮะ รอฟัตฮะตัย รอนรอนรอนอ่าซอดฟัตฮะตัยซอนดอดฟัตฮะตัยดอนอ่าตอฟัตฮะตัยดอน รอน กอน ตอนอ่าตอน ฮะมีกี่ตัวฮะ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด แปด อ่า แปดนะฮะ ต่อมาก็คือกัสรอไต กัสรอไต เสียงของมัน ก็เป็น สระอี แล้วก็นอหนู อ่า สระอีนอหนู ก็เป็น ตัวฟัตกัสรอตัวแรกก็คือสระอี กัสรอตัวที่สองคือนอหนู นั่นเอง หรือ หรืออะไรฮะ หรือ ยังไม่บอกเดี๋ยวเราไปดูกันเลย บากัสรอไตบินอ่าง่ายๆเลยบากัสรอไตบิน ตากัสรอไตติน ซากัสรอไตซินจีมกัสรอไตจิน ฮากัสรอไตฮิน คอกัสรอไตคิน ดาลกัสรอไตดินซาลกัสรอไตซินรอกัสรอไตริน ซายกัสรอไตซินซีนกัสรอไตซินชีน กัสรอไตชิน ซอด กัสรอไตซินดอดกัสรอไตดินตอกัสรอไตตินซอกัสรอไตซินไอน์กัสรอไตไอน์ไกน์กัสรอไตฆินฟากัสรอไตฟิน กอฟกัสรอไตติน กาฟกัสรอไตติน ลามกัสรอไตลินมีมกัสรอไตมินนูนกัสรอไตนิน วาวกัสรอไตวินฮากัสรอไตฮิน ไปที่ฮัมซะฮัมซะกัสรอไต อิน ยากัสรอไตยินอ่าสรุปว่าอันนี้คือ หลอกนะฮะอันนี้คือหลอกจริงๆคือมีสระอิแล้วก็คือนอหนูอ่า ต่อมาดอมมะอ่า เราจะใช้สระอะไรดีดอมมะแต่ที่แน่ๆต้องมีคือนอหนูเพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่าดอมมะตัวนี้ตัวที่สองเนี่ยมันต้องแทนนอหนูนอหนูคือนูนนูนก็คือนอหนู อันนี้ก็คือนอหนูอันนี้คือนอหนูนอหนูอ่า แต่ว่าตัวแรกเนี่ยเราจะใช้สระอะไรเอ่ย ก็เป็นสระ สระอู อ่าสระอูก็ไม่โทด้วย อ่าต้องเป็นสระอุ สระอุนะฮะ พูดผิดนะฮะสระอุเฉยๆไม่โทไม่เกี่ยว ไม่โทไม่เกี่ยวนะครับ สระอุแล้วก็ นอหนูตามหลัง อ่าไปที่บาเลยนะฮะบาดอมมาไต บุญอ่าบุญ บุญตาดอมมาไตตุนซาดอมมาไตซุนจีมดอมมาไตจุนฮาดอมมาไตฮุน คอดอมมาไตคุน ดาลดอมมาไต ดุนซาลดอมมาไตซุนรอรอมมาไตรุน ซายดอมมาไตซุนซีนดอมมาไต ซุนชีนดอมมาไตชุน ซอดดอมมาไตซุนดอดดอมมาไตดุนตอดอมมาไตตุนรอดอมมาไตซุนไอน์ดอมมาไตอุน ไกนดอมมาไตกุนฟาดอมมาไตฟุน กอฟดอมมาไตกุนกาฟดอมมาไตกุนลามดอมมาไตลุน มีมดอมมาไตมุน นูนดอมมาไตนุน วาวดอมมาไตวุน ฮาดอมมาไตฮุน ฮัมซะนะฮัมซะดอมมาไตอุนยาดอมมาไตยุนอ่าดอมมาไตก็คือเอานูนเป็นตัวสะกดนั่นเองอ่านะฮะ ก็นั่นคือการ ทีนี้เราก็จะจะรวมเสียงเลยนะฮะ ก็จะเป็นทั้ง บัน บิน บุญ ตัน ติน ตุน ตันตินตุนซัน ซิน ซุน จัน จิน จุน ฮัน ฮิน ฮุน คอน คิน คุน ดัน ดิน ดุน ซัน ซิน ซุน รอน ริน รุน ซัน ซิน ซุน ซัน ซิน ซุน ชัน ชิน ชุน ซอน ซิน ซุน ฎอน ฎิน ดุน ตอน ติน ตุน ซัน ซิน ซุน อัน อิน อุน ฆอน ฆิน กุน ฟัน ฟิน ฟุน กอน กิน กุน กัน กิน กุน ลัน ลิน ลุน มัน มิน มุน นัน นิน นุน วัน วิน วุน ฮัน ฮิน ฮุน ข้ามไป อัน อิน อุน ยัน ยิน ยุน อ่า นะฮะ สำหรับการ นี่นะฮะ ให้ตรงๆบ้าง อ่า ดูชัดนะฮะ ก็การใส่สระคู่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อย่างที่บอกไปหลักใหญ่ประการใหญ่คือจะต้องจดจำแหล่งกำเนิดเสียง แล้วก็สระจะอ่านได้ง่ายมากเลย แต่ว่าถ้าได้สระแต่ไม่ได้แหล่งกำเนิดเสียง อ่านยังไงก็อ่านไม่ถูก อ่านยังไงก็อ่านไม่ถูก ก็อย่าลืมทบทวนแหล่งกำเนิดเสียงในคลิปก่อนหน้านี้นะฮะ ก็ได้อธิบายไว้แล้วว่าภาพของมันจะอยู่ประมาณไหนตั้งแต่ส่วนล่างของลำคอขึ้นมา ที่โคนลิ้น กลางลิ้น ข้างลิ้น ปลายลิ้น แล้วก็ริมฝีปาก อ่า นะฮะ คลิปต่อไปผมก็จะมา เอ่อ พูดถึงเรื่องของสระอา สระอี สระอู